สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาแนะนำสินค้านะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้า ตัวนี้เป็น RBC 411U นะครับ ตัวนี้เป็นเกรดที่สั่ง ทางบริษัท Tosaka สั่งทำ เก็บข้อมูล ข้อดีข้อเสียของเครื่องตัดหญ้าตามท้องตลาดบ้านเรานะครับ เพื่อไปปรับปรุงแล้วสั่งผลิตขึ้นมานะครับ ตัวนี้ ถือว่าสวยใสเลยนะฮะ รหัส RBC 411U ตัวนี้ ต่างจาก ยี่ห้ออื่นตามท้องตลาดยังไงนะฮะคือ ตัวนี้สังเกตดูท่อไอเสียนะฮะ ท่อไอเสียจะเป็นท่อลอดนะครับ งานฉีดพลาสติกตัวนี้จะเป็นพลาสติกอย่างดีเลยนะ ถังยังเป็นรูปทรง NB 411เรื่องอะไรนี่หายห่วงเลยนะฮะ ที่รหัส 411U นี้คือ ชุดสตาร์ทสามารถถอดแยกออกได้ครับ ถ้าเป็น NB 411 ทั่วไปจะ รวมทั้งชุดเลยนะฮะ เวลาเสียจะได้เปลี่ยนทั้งชุดนะฮะ ตัวนี้ถือว่าสวยใสเลยฮะ ดูมาถึงชุดคลัตช์นะครับ ตัวนี้จะติดมาเป็นคลัตช์2ก้อนครับ NB 411 ตามท้องตลาดทั่วไป จะ มีคลัตช์3ก้อนนะครับ2ก้อนกับ3ก้อนต่างกันยังไงนะฮะ2ก้อนตัวนี้เอาไว้ใช้กับงานหนักๆนะครับ3ก้อนคือ ใช้กับงานเบาสปริงเล็กนะครับ เวลาออกตัวเร็วนะฮะ ตัวนี้จะออกตัวช้าหน่อยแต่ ใช้งานหนักได้ดีนะฮะมาพร้อมกับคาบูฉี่หยางนะครับ คาบูตัวนี้ผลิตจากประเทศจีนนะฮะ แต่สั่งสเปคนะฮะ ฉี่หยางตัวนี้ เป็นขึ้นชื่อ เรื่องคาบูลูกลอยนะครับ ที่สำคัญคือจะมีตัวระบายนะครับ สายระบายเวลาน้ำมันไหลท่วมนะฮะ แล้วฉี่หยางตัวนี้ มันต่างจากยี่ห้อบิ๊กดิน และหัวอี้ยังไงนะครับ คือ ตัวนี้จะเน้น รูปทรงที่เหมือนโรบินนะฮะโดยเนี่ยจุดเด่นของมันคือมีน็อตระบาย น้ำมันเป็นหางปลา นะฮะ ตัวนี้ถือว่า เป็นคาบู เทพเหมือนกันนะครับ ที่ในประเทศจีน นิยมกันมากที่สุดเลยนะฮะคือตัวนี้ แล้ว มาพร้อมกับชุดไกด์เร่งของ ตัวนี้เป็น มากีต้าเลยฮะสวยครับ ตัว ด้ามจับนี้เป็นอลูมิเนียมนะฮะ จะมาพร้อมชุดนี่ครับ ดูภาพไกลๆนะ สวยเลยนะฮะ อุปกรณ์ที่แถมไปก็จะเป็นสายสะพายนะครับ มีสายสะพายแบบ ยี่ห้อดังโรบินเลยนะฮะ โดยการ เวลาคล้องนะฮะจะดึงกระตุกสายนะครับ ตัวนี้จะหลุดนะฮะตัวนี้จะใส่คาไว้ที่ด้ามจับไว้เลยนะฮะไม่ต้องไปคล้องให้เสียเวลาครับ เวลาสะพายปุ๊บก็เอาสอดไว้เลยฮะ นะฮะ มา พูดถึง ก้านตัดนะฮะตัวนี้เป็นก้านอย่างดีที่สั่งทำ โดยบริษัท Tosaka นะฮะเป็นเกรดดีเลยนะฮะ เกรดอลูมิเนียมสวยใสเลยนะฮะจุดเด่นของก้านตัวนี้คือ เนี่ย ยี่ห้ออื่นนะครับจะ มีบูชอยู่5ตัวนะครับบูชกั้นไว้ ด้านกลางอยู่5ตัวนะครับ ยี่ห้ออื่นนะฮะจะมี5ตัวแต่ตัวนี้สั่งทำพิเศษนะครับจะมีบูชยาวด้านในครับยาวตลอดแกนเลยนะเป็นบูชพลาสติกนะครับ นะแล้วก็ยัง เนี่ยเฟืองก็ยังเป็นเฟืองอะไหล่บ้านเราหาใช้ได้เลยนะตัวนี้เป็นเฟือง9ฟันนะครับ และหัวเกียร์พิเศษอีกแล้วฮะตัวนี้จะเป็นหัวเกียร์ แบบชินไดว่านะครับ หัวเกียร์ชินไดว่านะครับข้อดีคือ จะเป็นทรงแบบนี้นะฮะ น้ำหนัก ใช้ได้ฮะ เอาการนะครับ น้ำหนักดีเกรดวัสดุอย่างหนาเลยนะครับ ถ้าชินไดว่าจากญี่ปุ่นนะฮะ เฟืองด้านในจะเป็น11ฟันนะครับแต่ตัวนี้สั่งทำพิเศษเพื่อรองรับกับอะไหล่บ้านเรานะครับ เป็นเฟือง9ฟันนะครับเวลาเสียสามารถ เปลี่ยน เอาของบ้านเราใส่ได้เลยครับ ชุดอะไหล่ตัวนี้ถือว่า มีพร้อมจำหน่าย ตัวบังก็ถือว่า เป็นบังแบบมากีต้านะครับ แล้ว สังเกตดูถ้วยชามคลาสนะครับ จะเป็นน็อตยึดแบบมากีต้าเลยฮะจะเป็นปากฉลามด้านในฮะ ไม่ได้ใช้เฟืองเสียบเข้าไปเหมือนทั่วไปฮะทำให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ เดี๋ยวทางเราจะ ประกอบ เป็นตัวนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ นะอ่ะมาลองเริ่มประกอบเลยฮะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ชุด คอยไฟปลั๊กหัวเทียนแบบโรบินแท้เลยนะ ดูมุมกว้างๆนะครับ นะชุดกกหาง ชุดแฮนด์นะครับ สวยใสเลยนะ ดูหัวเกียร์อย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ นะฮะ เปิดน้ำมันเปิดสวิตช์นะครับสตาร์ทได้เลยฮะ ตัวนี้นะฮะจุดเด่นคือเสียงจะไม่ดังเหมือน NB411 นะครับเพราะท่อไอเสียตัวนี้นะจะมีไส้ท่อ เหมือน รถจักรยานยนต์ครับ จะอัดใยแก้วไว้ลองเร่งดู นะ เดินเบาได้ดีนะ เอาปิดสวิตช์เลย ในส่วนของ ปิดสวิตช์ทุกครั้งปิดน้ำมันทุกครั้งนะครับหลังเลิกใช้งานนะครับดูสายสะพายครับ สายสะพายรุ่นนี้เหมือนโรบินไหมฮะคือ ตัวนี้จะคล้องไว้ตายตัวนะครับแล้วเอา ดูนะ แล้วเสียบเข้าไปฮะ ลองหิ้วดู นะฮะ ตัวนี้จะเป็นบังกันร้อนนะฮะ ลองกระตุกออก กระตุกปุ๊บเนี่ยฮะ จะเป็นแบบ โรบินแท้เลยนะสนใจติดต่อได้เลยนะตัวนี้ตัวละ 4,500 บาทนะสินค้าถ้าซื้อจากร้านตู่บริการนะครับรับการรับประกันไปเลยนะครับ รุ่นนี้1 ปีเต็มนะฮะ อันนี้ก็จะแถมใบมีดและสายสะพายอุปกรณ์ครบชุดนะครับ ในส่วนของลูกค้าที่ถามเรื่องตัวแทนนะครับ เรามีราคาตัวแทนให้นะฮะ10 ตัวขึ้นไปนะครับ สามารถสั่งได้นะครับถ้าสนใจ inbox เข้ามาทักถามได้นะครับราคา10 ตัวก็จะถูก ไปอีกนะฮะ ถือว่าสวยใสเลยฮะสนใจติดต่อได้เลยนะตู่เชียงใหม่ตู่บริการ 084-501-4510 นะครับ RBC 411U นะครับตัวนี้รหัส U ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ